อืม
น่าน่าจะตีไหวแหละหกสิบ
พี่ปินกดครับพี่ก๊อฟกดครับ
ว้าย
โอเคไป
ก็
มือถืออยู่ครับเดี๋ยว
มา
กดแล้วดูในมือถืออยู่ดูมือถืออยู่
<laughs>
มือฉัน
ชั้นสามเลย ฮะ
เริ่มสามเหรอ
เริ่มสามเหรอเดี๋ยว
แปลว่าเคยกดแล้ว
ออกไหมเปลี่ยนคนไหม
ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นถอยออกให้หมดเลย ส่งให้
หรือว่า
รบกวนรบกวนพี่ป๊อปแล้วกันให้พี่ป๊อปเป็นคนกดแล้วกันถ้าอย่างนั้น ส่งให้เอดินเบิร์กครับพี่หนุ่ย ผมนึกว่าพี่ยังไม่ลงหนึ่งสอง พี่ก็ไม่บอกผมเลย รอสักครู่ครับ เข้ามาถึงชั้นสามเลย
นั่งออนและดันล็อกแพลตฟอร์มมาหกชั่วโมงก็ยังไม่ได้เข้าเลย
ทุกคนกดครับ
อีกหนึ่งพันเราจะได้เปิดการ์ดบอสของเขาแล้ว
พวกพี่จองอะไรไว้
จองอะไรไว้
จองเลยไหมเนี่ยมาถามหรือยังพี่
มูนไลท์ไงมูนไลท์ไง
โอ้ย เห็นพูดงี้ทุกคน <laughs>
เดี๋ยว จะเปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนอาหารกัน
เดี๋ยวผมอยู่กับบอสเอง ตีมอนให้เสร็จก่อน
ไม่ได้ขี่ไก่นะมาขี่ไก่รู้สึกว่าวิ่งเร็วนะ
คิดดิเองพี่
มันคิดไปเองพี่ไก่มันซอยขาเรารู้สึกอย่างนั้น
อืม
ขามันสั้นพี่
ใช่อันอื่นมันก็อันอื่นมันก็จะติ้งติ้งติ้ง
ใช่ใช่ไอไก่นี่มันขาสั้น
ใช่ใช่ ไก่อะเหมือนดูวิ่งเร็วนะ หมูผมนี่โดเว้นวิ่งเป็นเต่าเลยหมูอะ
ซอยยิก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 มันจะดูเร็วแค่ไหนจริงๆมันก็วิ่งเท่าตัวอื่นนั่นแหละ
โบลิ่งน่ารักสุดแล้ว
ใช่โปรตีนน่ารักจริง นี่ก็อยากขี่
พี่ขี่มาครึ่งปีแล้วเบื่อแล้ว
โบลิ่งอะเหรอ
ผมก็เบื่อ เบื่อขนาดไปซื้อไอ้ไอ้ไก่นั้นอะแล้วแม่งมาลดราคาโคตรเซ็งเลย ซื้อทำไม เอา เอาเอดินเบิร์กหลุด
เดี๋ยวมันจะเข้ามาในดัน ยื้อไว้ก่อน เอาบอสหลุดชิปหายแล้วลืมพโวก ไปละเด้อเพื่อนฝูง
พี่แป๊บพี่แป๊บได้ดูคอมเมนต์ในคลิปบางคลิปป่ะ
ไปเด้อไป ฮะคลิปอย่าง
ใน YouTube อ่ะ
โอ้ไม่มีคนขายแป้งไม่มีคนขายผมซื้อแล้วมังกรฟ้า
เสานู้นได้ไหมเสานู้นใช่ไหมจะได้เอาขึ้นไป ไปให้หมดเลยไปให้หมดเลยเอาขึ้นไปให้หมดเลย
แป๊บจะไปวกสองทีเหรอ
เอาขึ้นไปให้หมดเลยขึ้นไปให้หมดเลย โว้แล้วมันติดทั้งมอนทั้งบอสเลย
ตีบอส
อ่าแป๊บเอาไปแป๊บเอาไป
อ่ะเอาผมเอาแล้วผมเอาแล้วพี่ออกไป <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับหลุดหลุดลืมโพโวก็ที sorry นะ
เข้ามายัง
มาแล้วมาแล้วชื่ออยู่ในดันแล้ว มา นัวบอส พิวพูดถึงคอมเมนต์เลยนะ พี่ฟังไม่ทัน
คอมเมนต์ใน YouTube อ่ะ
คอมเมนต์อะไรวะ
พี่แป๊บมาให้ดู มีคนคิดถึง
ส่งมาให้ดูที คลิปเก่าปะวะหรือว่าคลิปใหม่
ใหม่นี่แหละ
เหรอ ยังตามมาอีกเนี่ย
นี่เขาหวังปีหน้าเห็น
โอ้ยอันนี้คลิปเก่าพิวโคตรเก่าเลยพี่เห็นตั้งนานแล้ว
เหรอ
เออคลิปไหนอะจะจะตามไปกดไลค์ให้อยู่ ต้องกดไลค์คอมเมนต์หน่อย
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคลิปเก่า
เออนานแล้วนานแล้ว
สี่วิเองนะ
ถือว่านาน
ก็นานแล้วนะ
เขาออกไปเขาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ เห็นนานแล้วอันเนี้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
คลิปไหนวะจำไม่ได้วะส่งลิงก์ให้หน่อยได้ไหม
ลืมดู
นั่นแหละ แต่ตอน
ช่วงนั้นยังใหม่อยู่ช่วงแบบ ยังไม่ค่อยเป็นยังสดๆอยู่
ใครเที่ยวผมเที่ยวใครเนี่ย
เออเลเซอร์บน
โอ้ยจุ๊บหน่อยเที่ยวใครวะอยู่กลางดงเลย
กราวิตี้โซน ที พี เอ็ก เออใจมันลูก ทีทั้งสองแสนเมื่อไรจะตาย
เมื่อไหร่อะไรอ่ะแต่ผมตีให้
<laughs>
อีกตัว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 
ผมบัฟอยู่ เอาตีบอสแล้วไปตีบอสแล้ว ผมจันไปตีบอสแล้ว
ไม่ตายมันก็ผมผมก็ไม่ตายมันก็ไม่ตายนะตีกันทั้งวัน เอาไปเชื่อกับผมระวังตายนะครับ
ว้าย
ระเบิดระเบิด
ตึ้ม เลือดหายไปสองในสาม
พี่นะ ใจจะผมตายเลย
เลเซอร์มาแล้ว
ทุกคนหน่อยที่ข้างบน
พี่โบ๊ทตายพี่โบ๊ทตายพี่โบ๊ท
เป็นเลเซอร์ล่าง สามคนโดนเชื่อมด้วยเมื่อกี้
มันตายก่อนเชื่อม
ไม่ตายเลือดผมไม่ลงเลย
เออเฮ้ยระเบิดระเบิดซ้อนเหรอ
เชิญเก็บลูกแก้วเลยครับ
เวฟนี่ไม่เป็นไรนะเจอที่มั่วๆก็ได้นะ
เฮ้ย นะฮะ
ได
ไม่ไอ้ข้างบน้นี่
โอ้ยของกันระดับนี้แล้วมัน
ทำไมมันลงง่ายจัง
สบายๆแล้ว
เออพี่ป๊อปส่วนมากทำไมเขาทำขี้กันเท่าไหร่อ่ะสองร้อยห้าสิบอ่ะ
ขี้
คีคีแดมอ่ะพี่
ผมไม่รู้อะ <laughs> เอาเยอะที่สุดนั่นแหละ
หนึ่งร้อยเลย มันมีตันไหม
ไม่มีครับ
มันก็มันก็ลดเรื่อยๆนั่นแหละมันมันเหมือนกับ มันเยอะแล้วมันก็จะลดความแรงไปเรื่อย
ตอนนี้ตัวตัวพระผมมันสองร้อยไง ไม่รู้มันต้องทำเท่าไหร่
ก็สไนได้มากสุดห้าร้อยอ่ะพี่
ห้าร้อยเลย
ๆทำไม่เยอะไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หาจากออฟ
ทำไม่เยอะก็ยิ่งแรงอ่ะ
โอ้โหตายเลยเจ๊
ห้าร้อยติดแฟรี่ไหมหรือว่าไม่ติด
ห้าร้อยน่าจะติดแฟรี่นะพี่ น่าจะ
แฟรี่มันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ติดแดงสองร้อยห้าสิบ
มา คุยต่อเลยครับ
ต่อเลยครับ
ผมจะตั้งใจเล่นแล้ว
เมื่อวานออฟโลได้ไงได้คีย์แดงมาอีกแปด
คุยนะ
มันมากดยากครับชั้นนี้ต้องกดตรงชื่อครับ
<laughs> มีเทคนิคอยู่ กดยากกดยากชั้นเนี้ย
เดี๋ยวติดอะไรของแม่ ใครอยู่นอกพี่พี่แป้งหรือว่าพี่ พี่แป้งอยู่ข้างนอกใช่ไหม
แมวเอาชนไหมอะไรวะ
ชนแก้วนะ
อ๋อชนแก้ว
เอาเอาเอาพี่โบทเล่นแมวกายครับเอา
เอ่อ
อยู่ แมวไม่
เดี๋ยวเปิดคนก่อน
ไม่รู้อะไรชนไปก่อน
แมวเวทชนไปก็ไม่มีผลนะพี่ ต้องแมวกายต้องแมวกาย
ชนชนไปก่อนเลย
มัน บนแมวกาย
ไม่รู้จะชนชนไปก่อน
normal
อ่ะชั้นนี้ผมขออธิบายนิดนึงนะเนื่องจากว่าชั้นนี้มันจะมีความสับสน จะมีพื้นสีม่วงด้านในกับสีเหลืองด้านนอกนะครับ คนที่ไม่ได้เก็บลูกแก้วอ่ะที่ไม่ใช่แท้งกับพระมันไม่ต้องเก็บอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยให้ดูสีนะสีจะขึ้นอยู่ข้างชื่อบอส ถ้าได้สีม่วงให้เข้ามาด้านในนะครับมายืนวงในถ้าได้สีเหลืองให้ยืนวงนอกนะครับ ยืนผิดสีจะทำให้ตายนะฮะเลือดจะลดทีละครึ่ง แล้วก็พอตีไปเรื่อยหัวใจจะเกิดข้างในนะครับก็ตีหัวใจแล้วประตูจะเปิดทีนี้ระเบิดข้างนอกหรือระเบิดข้างในเดี๋ยวผมจะบอกนะครับคอยฟังกันดีๆ อ่ะปัก safety แล้วเริ่มเลย
พี่หนุ่ยขอ ชน ชนแก้วให้แม็กควีนหน่อยนะครับ
ครับขออนุญาตอธิบายนะเพราะว่ามีคนยังไม่เคยลงในตี้ด้วยกันก็จะอธิบายกันก่อนรอบหนึ่งนะฮะเอามาเริ่ม ไม่มีอะไรหรอกผมว่าผ่านได้สบายๆแล้วไปเริ่มเลยนะ
ไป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 
บายบาย
ดูสีข้างชื่อบอสด้านขวาครับใต้แผนที่อะฮะม่วงอยู่ข้างในเหลืองอยู่ข้างนอกครับ อย่าผิดสีนะครับสีจะขึ้นที่เท้าตัวเองกับข้างชื่อบอสนะ
ฝากโอลาหน่อยนะครับโอลา
โอริโอแทนได้ไหม
ไม่ได้พี่โอริโอมันอร่อยเกินไป
อร่อย
พี่ก๊อฟมายืนในวงเต้นเพนดี
ไหนอ่ะดึงอยู่ไหนอ่ะผมไม่เห็นตัวเลย
นี่ไงนี่ไงผมเดินมาหาพี่แล้ว
ไม่เห็นแรงขึ้นเลยอาหารหมดแล้วแต่มันขี้เกียจกิน
เอา
ใครอยู่ข้างนอกวิ่งหลบพื้นแดงด้วยนะครับตามเพื่อนกันไป
แดงแดง
อย่ายืนบนพื้นแดงนะครับ damage แรงอยู่
ไอ้
ทำ damage บอสไปเรื่อยครับตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ข้างในกำลัง smooth and sound นะฮะสบายมาก สี่สิบครับวันนี้
ไม่เคยเอาวิลง
หัวใจเกิดแล้วครับหัวใจเกิดที่หกนาฬิกาข้างนอกขยับลงมาข้างล่างครับข้างนอกขยับลงมาข้างล่างเดินมาที่เจ็ดนาฬิกาครับเดินลงมาเดินลงมา ขยับตามกันลงมานะครับอย่าเพิ่งเข้ามาข้างในนะ ข้างนอกนะครับพอเหลือห้าวิข้างขวานะเข้ามาให้หมดนะครับเจ็ดหกห้าข้างนอกเข้ามาให้หมดครับข้างนอกเข้ามาให้หมดข้างนอกเข้ามาให้หมดข้างนอกเข้ามาข้างในให้หมดครับเดินเข้ามาข้างในให้หมด
ไปครับ
สวยครับสวยสวยโอเคสีเปลี่ยนดูสีครับม่วงอยู่ในเหลืองอยู่นอกครับคอนเซปต์เดิม
อ่ากูลืมดูสีแล้วเปลี่ยนการ์ดอยู่
คร
<laughs> เรียบัร้อย
บ ไป
เรียบร้อย
ขึ้นมาบัฟขึ้นมาบัฟ
กูเปลี่ยนการ์ดอยู่
เรียบร้อยพี่ก๊อฟ
ยิงโยนเกม สองคนโยนเกมสองคน
พี่ก๊อฟทำไมตายอ่ะ
ไม่ได้ ก็เปลี่ยน ก็เปลี่ยนการ์ดอยู่
พี่ปินเปลี่ยนสีไม่ทันอ่ะตีบอสต่อตีบอสต่อจบแล้ว ประมาณนี้ฮะชั้นสามจบแล้ว
โอเคจบแล้วก็ไป
โอเคฮะจบจบไม่มีอะไรฮะผ่านไปไปต่อเลย
ออเด็กออเด็กออเด็ก
เปลี่ยนการ์ดเปิดชั้นหน้าพอดี
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนการ์ดเลย
อืม
เปลี่ยนการ์ดแป๊บนึง
ใส่การ์ดตีคนอยู่แล้วพี่
พร้อม
ถึงมนุษย์ บางฟูปลอม
สไนเอาชนแก้วด้วยใช่เปล่าอ่ะชนแก้วให้สไนด้วยสไนได้มี damage ดัน damage ขึ้นมากัน มา ชั้นนี้นะครับชั้นสี่จะมีพื้นสองแบบนะครับพื้นที่เป็นวงสีแดงเข้มๆเกิดกับตัวเองต้องวิ่งออกจากเพื่อนนะครับกับพื้นที่เป็นสีแดงอ่อนก็ให้หลบเฉยๆนะฮะ ใครจะรู้ได้ไงว่าตัวเองโดนพื้นสีแดงเข้ม ถ้ามันซ้อนๆกันเยอะมองไม่ออกให้ดูข้างชื่อบอสนะครับถ้ามีเวลานับถอยหลังประมาณ สามสี่ วินะนั่นคือโดนท่านโดนแล้วท่านต้องวิ่งออก ข้างชื่อบอสเหมือนกันจะมีนับถอยหลังนะอ่ะมาปัก safety แล้วขออนุญาตเริ่มเลยนะครับแมวกลางรถ def นะครับชนแก้วเรียบร้อยเริ่มเลยมา ดูดีๆนะครับดูข้างชื่อบอสดีๆนะ ดูพื้นแดงนะเดี๋ยวถ้าพื้นแดงมาใครโดนต้องวิ่งออกนะครับ วิ่งออกครับใครโดนสองคนครับวิ่งออกครับ
ไปไปไปวิ่งออกวิ่งออก
สวยครับ
คนอื่นวิ่งคนอื่นวิ่งหาบอสนะไม่ใช่
นะครับพื้นนี้ต้องวิ่งออกนะสวยสวยที่เหลือตีต่อไม่ต้องตามเพื่อน
ไม่ใช่วิ่งออกไปด้วย
คนไม่โดนไม่ต้องตาม
ไปไหลเร็ว damage ไหลเร็ว
สวยครับสวย รถ def อยู่ safety อยู่สวยครับอัดไปอัดไปเร็วครับเร็วปีดปาร์ต สวยครับจบก่อนไหมไม่จบครับวิ่งออกครับวิ่งออกวิ่งออกครับสองคน โอเคสวยครับมา
สวยครับสวยอันนี้สวย อันนี้สวย
เร็วมากมาก กลางรถเด็บหน่อยครับเรื่องรถเด็บหน่อย
โอเคแล้วโอเคแล้วกลางรถ def หน่อยครับสวยสวยสวยครับสวยสวยครับโอเค อัดครับอัดเอ้ยวงส้มวงส้มวงซ้ายอ่ะวงที่กระพริบกระพริบกระเพื่อมเพื่อมันอ่ะวิ่งเข้าไปยืนได้ใครโดนวิ่งเข้าไปยืนฮะ เปอร์เซ็นต์มันจะลงนะฮะเปอร์เซ็นต์ด้านขวาตรงทีม info มันจะลง เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะโดน warp นะครับอย่าให้เกินนะ วงใหญ่วิ่งออกได้ไหมวิ่งออกทันวิ่งออกอ่ะ
ถ้าคิดว่าไม่ทันก็ไม่ต้องหลบแล้ว
ไม่ทันก็มันหลบ ตัดปัญหาไปเลย
เอ้าโดนวาร์ป
safety ไม่มีครับไม่มี safety แล้ว
โดนวาร์ปโดนวาร์ปเดี๋ยวออกก่อน
ชนอยู่ชนอยู่ชนอยู่
เอาพอก่อนพอก่อน
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ วงส้มตรงบอสสวยครับเดินเข้ามาจุ่มเดินเข้ามาจุ่มเดินเข้ามาจุ่ม
เอาออกไปแล้ว
บอสเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับหลบ skill เส้นบอสครับอย่ามายืนหน้าบอสอย่ามายืนหน้าบอส
เดี๋ยวใครออกไปก่อนแล้วน่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ตีไว้ตีไว้ จบได้ครับจบได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว อัดไปครับอัดไปแทงดึงให้อยู่
เออใจมันไป
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ออกมาแล้วออกมา
ตีไปตีไปตีไปเออ
มาแล้วมา
จบ
ไปพอดี
แล้ว
ออกมาเลย
จบพอดี
มาแล้ว
ไม่มีเอิร์ธไดที่นี่ไม่จบนั่นแหละ
เฮ้ย
เอิร์ธไดทีละสามพันห้าโคตรตลก
<laughs> โอ้ชิบหายตาย <laughs> บอสเล่นแล้ว กำลังดูกำลังดูจำนวนการตายดูชื่อเลยตายเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคือแทงไม่ไหวคือมันเร็ว
แป๊บไม่กี่ใจอ่ะ
วอล์กแล้วเอ้ยแม่งไม่สนใจวิ่งผ่านไปเลย
วุ่นไม่โดนเนี่ยตัวมอนแม่งนี่ตกไม่โดน
วอล์กแล้วสนใจแล้วสนใจแล้วสนใจแล้วแต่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 เด วิ่งไป จบโอเค จบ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 มีใครจะเปิดได้ปากไหม <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณจ้าแยกย้ายได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
แต่พี่พศเราไปลงดันคิวเด็กกันดันคิวน้อยก้อย
ง่ายก็ไปแบบมาเลย
อีเวนต์ใหม่ที่มันมาพรุ่งนี้มันอีเวนต์อะไรนะครับ ที่แจกใบเปลี่ยนอาชีพอะ
รอยแยกที่มอลครับที่เป็นรอยแยกที่ยังทำอะไรไม่ได้กันเลย
เออแล้วก็เห็นว่าเปลี่ยนอาชีพด้วยครับ
อันเป็นอาชีพที่เราเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมหนึ่งรอบ ที่มันแจก